ขออนุญาตเจ้าค่ะ สวัสดีเจ้า ขอซื้อดอกหน่อยเจ้า ใก้จะเถิงวันแม่แล้วเนาะ ขายดีก่อเจ้า
เงียบค่ะ
เงียบ
ดับขันธปรินิพพานไป ก็เรียกต่อมาเรียกว่าพระไตรปิฎก มีสามอย่าง คือพระธรรม พระวินัย และพระสูตร สามอย่างนี้เรียกว่าตะกร้าสามอย่าง รวบรวมคำสอนเรื่องราว ส่วนมากจะอยู่ในพระสูตร ขึ้นว่า เอวัมเม สุตัง เอกัง สมยัง กำนี้เป๋นของพระสารีบุตร ตี้ได้ดูแลพระพุทธเจ้าว่า ครั้งก่อนข้าพเจ้าได้ยินพระพุทธเจ้าได้กล่าวอย่างนี้ พุทธเจ้าก็จะไปเตสน์ธรรมตี้ไหนก็จะปิ๊กมา มาเตสน์ธรรมหื้อกับพระสารีบุตรทุกๆ ครั้ง หลังจากเมื่อได้รวบรวมแล้วก็เรียกว่า ก๋านท่องจ๋ำ บ่ได้เขียนตั๋วหนังสือเตื้อ ครั้งแรกก็ท่องจ๋ำตวยกั๋น เป๋นภาษาบาลี อย่างตุ๊เจ้าสวดมนต์กั๋น สวดมนต์กั๋น ถ้าว่าคนนึ่งว่าเต คนนึ่งว่าเม พระภิกษุตังหลายก็ เอ๊ะ นี่มันบ่เหมือนกั๋น ก็เอาสรุปกั๋น เอาว่าเต เต อันนั้น ทั่วโลกนั้นจึงบอกว่าพระไตรปิฎกนั้นแม่นยำที่สุด โดยการท่อง
รัตนาตยานุภาเวนะ รัตนาตยเตชะสา ทุกขโรคภยา เวรา โสกา สัจจุ จุปัททวา อเนกา อันตรายาปิ วินัสสันตุ อเสสโต ยสิทธิ ธนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยสวา สตวาสา จะ อายุ จะ จีวสิทธิ ภวันตุ เต ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต ภวันตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถิ ภวันตุ เต
สาธุ สาธุ สาธุ